ก็ตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ในป่า ผมเนี่ยจะขึ้นไปที่ชายแดนอีกนะทุกคนนะมาตัวคนเดียวทุกคน ไม่รู้ว่าระหว่างทางเนี่ยผมจะเจอเขากับ อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวไปกันเลยทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วทุกคนนะ ระหว่างทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกเดินทางกันเลยทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไผ่หมดเลยว่ะทุกคน นี่
ไอ้ควัน
เฮ้ยใครวะ
ไอ้ควันอยู่ไหน
ทุกคนผมได้ยินเสียงใครวะ เห็นไหมทุกคน ผมจะไม่เสียงดังนะทุกคนนะกลัวว่ามันจะเห็นทุกคน ไอ้ผู้ชายคนนี้มันแต่งตัวแปลกมากเลยทุกคน ใส่ชุดเหมือนกับคนโบราณนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแอบซุ่มดูใกล้ๆทุกคน ถ้าเผลอเสียงดังเนี่ย เขาอาจจะรู้ตัวนะ
ไอ้ควัน ไอ้ควัน มึงอยู่ไหน มาดูกับกูนี่ไอ้ควัน
ใครวะควันนี่คือใครวะมันตามหาใครวะทุกคน
อันนี้คงจะเป็นที่พักของมึงนะสิควัน
ทุกคนมันตะโกนเรียกแต่ควันวะทุกคน
กูจะรอมึงอยู่แถวๆนี้แหละ
ดีนะที่มันไม่เห็นผมมาทุกคน เดี๋ยวผมจะนั่งซุ่มดูตรงนี้เลยทุกคน
โอ้ย มึงเจอดีแน่ไอ้ควัน มึงอยากสู้กับกูไม่ใช่เหรอไอ้ควัน มึงโดนดิ กูจะรอมึงอยู่ตรงที่แถวนี่แหละ กูจะนั่งรอไปเรื่อยๆ กูไม่รู้หรอกว่ามึงอยู่ไหน บอกจะสู้กับกูแต่ตัวมึงหายไปไหนวะ กูมาหาถึงถิ่นมึงเลยนะไอ้ควัน อยากเจอดีไม่ใช่เหรอวะ กูเนี่ยองครักษ์นะเว้ยมึงแน่ใจเหรอ กูไม่รู้ว่ามึงอยู่แถวนี้หรือเปล่านะไอ้ควัน กูจะคุยคนเดียวก็มันอาจไม่แปลกหรอกมั้ง
ทุกคน
ไอ้รู้ดิ กูก็ดูอย่างนี้อย่างนี้
ไอ้คนจะมาใส่ชุดโบราณนะทุกคนนะเห็นไหม เขาเป็นใครอะทุกคน
ไอ้ควัน มึงไม่อยู่เลย น่าจะไม่อยู่จริงๆหรอวะ มันขี้ป๊อดจังเลยว่ะไอ้ควันตัวนี้ เราไปทำร้ายผู้อื่น เราไปลงอาคม มึงเจอดีแน่ เลย กูว่าเดี๋ยวกูก็ต้องกลับเลย มาเสียเวลาชิบหายเลย ขวัญไม่อยู่ แต่ดูไปดูมามันกูคุยคนเดียวเลยวะ ฝากไว้ก่อนเลยขวัญ ตัวปอดแหงเลย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามก่อนนะว่าทุกคน เขาเนี่ยต้องการอะไรนะทุกคนนะ
เจอดีแต่ตัวเองอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ยใครน่ะ จะสู้กูเหรอมึงเป็นใคร
อ๋อไม่ใช่ครับผมผ่านมาทางเนี้ย อันนี้
มึงน้อยขวัญนะ
ไม่ใช่ครับ
กูไม่รู้จักใครเลยกูรู้จัก คนที่กูรู้จักมีแค่คนเดียว
ข้อนี้คือใครเหรอครับ
มันก็เหมือนมันไม่ต่างอะไรจากหมอผีหรอก แต่มันจะเป็นคนที่มีอาคม มันก็แข็งแกร่ง อาจจะแข็งแกร่งมากกว่าหมอผี
แล้วท่านนี่เป็นใครเหรอ ทำไมถึง
คือองค์รักของราชา น้องบิดา
ลา แล้วองครักษ์ท่านเป็นองครักษ์นี่ท่านชื่ออะไร
ข้าชื่อสิน
อันนี้ผมไม่ได้มาร้านนะ แค่ผ่านมาเห็นท่านเนี่ยแปลกใจเลยเข้ามาดูว่าท่านเนี่ย เรียกใครอยู่
ข้าหาเลขขวัญไงเจ้านี่มันซื่อจริงๆเลย
อันนี้ผมเนี่ยจะไปที่ชายแดนนะแต่ว่าผ่านมาทางนี้พอดี
เรื่องไม่ต้องมาหาข้าด้วยล่ะ
ข้าจะมาหาท่านแต่ข้าแค่อยากรู้ว่า ท่านเนี่ยต้องการอะไรผมจะได้ช่วยตามหาให้
ข้าหาไอ้ขวัญไงข้าต้องการเจอไอ้ขวัญแต่ขวัญมันนักสู้ข้าไง
เขาคงไม่มาแล้วแหละมั้งท่านป่านี้ก็ใกล้จะมืดแล้วแหละท่าน
มัน จะไปไหนมาไหนอะระวังเจอมันล่ะ มันมีอาคมที่แข็งแกร่งมากไอ้ขวัญนะ มันมีลูกน้องด้วย อย่า ไปหลงกลใครง่ายๆถ้าไม่รู้จัก ข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใคร ข้าก็ไม่ได้ไว้ใจใครเสมอไปหรอกนะ
ข้าเป็นคนเดินป่านะท่าน
เดินป่านะ
เขาป่ามาทุกวันเลยนะท่านแต่วันนี้ก็ เอะใจ ก็น่าจะเป็น บุญวาสนากันนะท่านนะที่ได้เจอกันนะเพราะว่า ท่านเนี่ยก็ รู้สึกว่าใส่ชุดเป็นคนโบราณนะท่าน
เป็นบุญวาสนาเลยเหรอ
ใช่ท่าน
เขาว่าไม่ใช่บุญวาสนาหรอก แต่แค่คนที่เคยเพิ่งเห็นกันนั่นแหละ จะเป็นบุญวาสนาได้ไงล่ะเจ้าสื่อเอ้ย ก็เจ้าเดินป่ามาทุกวันทุกวันเลยไม่ใช่เหรอเจ้าบอกเมื่อกี้น่ะ ใช่ไหม
ใช่อันนี้ข้าเพิ่งจะเข้าป่ามา
แต่เจ้าน่ะจงรู้ไว้ล่ะ ว่า ในป่านะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีแต่สิ่งปลอม อันตรายทั้งปวง มันไม่มีอะไรแน่นอน มีแต่คนหลอกลวงนะอยู่ในป่านะ
แล้วนายท่านของท่านนี้
ในท่านของข้าเป็นองค์ราชา ข้าได้มอบหมายให้มาจัดการไอ้ขวัญ เพราะว่ามันบอกองค์ราชาข้าว่ามันจะสู้ กับองค์ราชาแต่องค์ราชาน่ะสั่งข้ามาจัดการกับไอ้ขวัญไง มันนัดไว้กับองค์ราชาแต่องค์ราชาน่ะไม่มา ข้าเป็นองครักษ์ คนที่ อยู่ใกล้ๆองค์ราชา ทุกครั้ง ไม่เหมือนองครักษ์คนอื่นจะคอยดูแลลูกของเขา แต่ข้าน่ะคอยดูแลองค์ราชา ข้าแตกแตกต่างจากคนอื่น
อ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ข้าจะมาทำร้าย บ้าน
ท่าน เดี๋ยวข้าเนี่ยขอคุยกับท่านก่อนได้ไหม
ก็สักครู่ล่ะเดี๋ยวข้าจะทำร้ายบ้านของมันก่อน
โอเคเดี๋ยวข้าจะรอท่านอยู่ตรงนี้ ก็ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอ องครักษ์ของเจ้าชายนะนะทุกคนนะ
ข้าจะทำร้ายบ้านของมันก่อน
เดี๋ยวรอให้องครักษ์เนี่ยทำทำอะไรเสร็จก็ ผมจะนั่งคุยกับท่านหน่อยว่า ท่านเนี่ย
ร้ายคนอื่นด้วย ไอ้ขวัญ
อยากจะรู้เออเรื่องราวของท่านแล้วก็เจ้าชายนี่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะรอเขาเนี่ย ทำอะไรบางอย่างให้เสร็จก่อนทุกคนผมเนี่ยจะไม่เข้าไป ยุ่งเพราะไม่ใช่เรื่องของผมเลยทุกคนนะ ก็ จะนั่งดูอยู่ตรงนี้ทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าเข้าป่ามาครั้งนี้แม่งเจอเขากับ องครักษ์ที่ ไม่เคยเจอมาก่อน
เอาเจ้ามีอะไรจะคุยกับข้าเหรอ
ข้ามีท่านแต่แป๊บหนึ่งนะท่านนะ เดี๋ยวข้านะขอวางสิ่งของบางอย่างก่อน เดี๋ยวทุกคนผม
อ่ามันคืออะไรระวังไป
เดี๋ยวผมเนี่ยขอวางกล้องก่อนนะทุกคนนะ เพื่อที่จะเข้าไปคุยกับท่านองครักษ์เนี่ยจะได้สะดวกนะทุกคนนะเพราะว่าการถือกล้องเนี่ยมันไม่ถนัดทุกคน เดี๋ยวข้าเนี่ยขอนั่งตรงนี้ได้ไหมท่าน
ได้ได้ได้นั่งเลย พระเจ้าเข้าป่านี้มีพกอะไรมาเลยเหรอ
อ๋อข้าพกมาท่านแต่ข้าเนี่ยเก็บอาวุธไว้ที่นู่นน่ะเพราะว่าถ้าเอาอาวุธเนี่ย มาถือต่อหน้าท่านเนี่ย อาจจะเป็น เหมือนกับว่าจะท้าทายท่านน่ะเลย
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ท่านตอนนี้ฟ้าร้องดังมากเลยท่าน เหมือนกับว่าฝนจะตกแล้วอ่ะ เออนี่แล้วท่าน
ฟ้าร้อง อะไรล่ะ
แล้วหมอพี่คนนั้นน่ะมัน มันทำยังไงให้ท่านโกรธถึงต้องตามหามาขนาดนี้
ข้าบอกไปแล้วไม่ใช่หรือข้าบอกว่ามันไปท้าทายกับองค์ราชาและมันไปทำร้าย ครอบครัวขององค์ราชาด้วย
โอ้โห
ข้าก็เลยต้องมาจัดการ
ผมว่ายิ่งพูดเรื่องนี้ฟ้านี่ยิ่งร้องเลยนะท่านนะ
ใช่ละมันเกิดเรื่องหายนะเลยละ บอกถึงธรรมชาติเลยนะ
แล้วทางกลับของท่านนี้อยู่แถวไหนเหรอ
อยู่เมืองลับ ถ้ำ แสงสว่าง เจ้าไม่รู้หรอก แต่ข้าจะไม่บอกออก ข้าบอกให้ใครไม่ได้
ว่าแต่ท่านเนี่ยออกมาแบบนี้นี่ท่านไม่กลัวว่าหมอผีนั้นจะเล่นงานท่านล่ะ
ข้าไม่กลัวก็เพราะว่าข้ามาหาหมอผีไง ข้าจะกลัวทำไมล่ะ แต่ข้าอยากจะบอกว่า คนเดินป่าน่ะมันก็มีหลายคนเลยนะ ข้าไม่รู้หรอกบางคนข้าก็เดินผ่านบางคนก็ มองเห็นข้าบ้างแต่ข้าก็ตรงนี้แต่ก็มีอยู่คนเดียวที่ข้า สนิทกับ มัน
ใครล่ะท่าน
มันบอกว่ามันชื่อกิจนะแต่ข้ารู้จักมันให้รองเท้ากับข้าด้วย
อ๋อ กินนี่เป็นเพื่อนสนิทของข้านะท่านแล้วท่านเจอเขาที่ไหนผมยังไม่ได้ไปหากินนานแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอเจ้ารู้จักกิจเหรอ
ข้ารู้ว่าเป็นเพื่อนกัน เมื่อก่อนเนี่ยยังเข้าป่าด้วยกันนะท่านแต่ว่า
อ๋อ
มันมีเรื่องราวบางอย่างทำให้เราเนี่ยต้องแยกกันนะช่วงนั้นนะท่าน
เป็นเพราะอะไรล่ะ
ก็เป็นเพราะว่า เป็นเรื่องส่วนตัวนะท่าน
อ๋อคุณเจ้าคงทะเลาะกันสินะ
ก็ประมาณนั้นนะท่านนะ
อ๋อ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  มันก็ทะเลาะเป็นเพื่อนกันนะทะเลาะกันไม่ดีหรอก
จริงๆก็
มันจะทำให้แตกแยกมันไม่รู้จักกัน เจ้าน่ะ จงไปคืนดีกันเถอะสนิทกันไว้ มีอะไรช่วยเหลือกัน
ขอบคุณนะท่านที่บอก
อ่าอ่าข้าก็ให้เป็นบทเรียนก็แล้วกัน
ท่านแต่ว่าแต่ว่าท่านเนี่ยออกมาเนี่ยท่านไม่มีอาวุธติดตัวนะ
ข้ามีร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้วอาวุธไม่สำคัญหรอก แค่เจอ สิ่งธรรมชาติเนี่ยก็ใช้เป็นอาวุธได้แล้วอย่างเช่นไม้ก้อนหิน นี่ก็เป็นอาวุธได้อีกอย่างหนึ่ง เจ้าจงรู้ไว้ด้วยล่ะอาวุธไม่ใช่มีแค่ มีด หรือสิ่งที่มันยิงได้ หรือโยนได้ มันมีหลายอย่างที่เป็นอาวุธ นี่แหละเขาเรียกว่าอาวุธ นี่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอันตรายหมด เพราะว่ามันคืออาวุธ นี่แหละ ข้าไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหรอก ข้าฝึกร่างกายตัวเองมาดี
เออว่าแต่ท่าน ตรงนู้นนี่มันใช้ชี้ของมันไหมท่าน
ใช่มันเคยอยู่
เขาว่าอยู่แปลกๆนะ
แต่รู้สึกว่าที่ของมันน่ะ
ทำไม
มันอาจจะเอาที่กำบังออกไปแล้วก็ได้ เพราะว่าเข้าไปดูไม่เกี้ยน่ะมีแต่ไม้นั่นน่ะ
เออข้าลืมชื่อมันแล้วท่านเขาชื่ออะไรนะ
มันชื่อไอ้ขวานไง
ขวาน
เจ้าก็ซื่อๆอย่างนี้นี่เอง
ลักษณะมันเป็นยังไงท่านข้าจะบอกท่านได้
ลักษณะมันก็ ผมยาวๆคล้ายๆกับข้าน่ะ แต่มัน
เป็นหมอพี่ใช่ไหมท่านเป็นน่าจะเป็นหมอพี่นะท่านนะ ใช่ไหม
ข้าบอกมันก็ เชิงหมอผีนะ เพราะว่ามันก็มีอาคม จะเรียกหมอผีก็ไม่เชิง
โอ้ ผมจำผมจำได้แล้วท่าน น่าจะเป็นหมอพี่คนนั้นทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ย มาป้าครั้งแรกนี่ทุกคนนะชี้หมอพี่คนนั้นทุกคน จับเด้งไปทำพิธีตอนนั้นก็มีกิจมีชายใหญ่แล้วก็มีพีชมป้า มันจะเป็นหมอพี่คนนั้นใช่ไหมท่านท่าน
ไม่แน่นะข้าก็ไม่แน่ใจหมอผีมันจะมีหลายคน เจ้าไม่สามารถตัดสินได้หรอก มันมีหลายคนจริงๆ
แต่เขาบอกว่ามันเนี่ยหลายการมาท่านจับเด็ก
ใช่ใช่มันก็ไร้การอ่ะมันยังเคยสู้กับองค์ราชาเลยแต่มันต้องถอยนะโอ้มันสู้ไม่ไหว มันเลยหนีจากองค์ราชามาได้
เออเดี๋ยวขอท่าท่าไหมนะท่านท่านรู้จัก ท่านท่านฤาษีไหม
ฤาษีเหรอ ข้าไม่เคยเห็นนะ
ที่เขานั่งอยู่ ตรงถ้ำอ่ะ
ข้ายังไม่เคยผ่านไปเลย
เขาเป็นอาจารย์ของข้าท่าน
จริงเหรอ
ผมใช้ ที่ผมท่าที่ผมเนี่ยถามเนี่ย เพื่อว่าท่านเนี่ยจะรู้จักนะ เพื่อจะไปจะได้ไปขอให้ท่านฤาษีเนี่ย ช่วยตามหาให้ท่าน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกข้าจะไม่ชอบให้ใครช่วยเหลือข้ามีแค่ องค์ราชาคนเดียวที่ข้าต้องช่วยเหลือ ข้าไม่ชอบให้ใครช่วยเหลือเลยฉันน่ะ จะช่วยเหลือแค่องค์ราชา
ตอนนี้ก็ ผมเนี่ยเหนื่อยมากเลยว่าท่าน เดินทางมาตั้งไกลเลยท่าน ตอนนี้
ข้าเนี่ย ข้าก็เริ่มแก่แล้วอยู่กับองค์ราชามาตั้งแต่ องค์ราชาอย่างเด็กๆข้าดูมาจนโต
เออเดี๋ยวท่านเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะท่านนะ
อ่าอ่าอ่าเจ้าจะไปไหนก็ไป
ข้าจะไปดูแป๊บนึง
ได้เลย ทีฟ้าก็ร้อนหนักแล้วถ้าจะไปก็รีบไปเลย ข้าจะออกเดินทางละ แล้วเจ้าจะไม่กลับเลยเดี๋ยวข้ากลับแล้วเนี่ย
โอ้ท่านข้ายังไม่กลับหรอกข้าต้องเดินขึ้นไปที่ ชายแดนนี่ว่าท่าน ว่าแต่ท่านเนี่ยจะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวข้าจะกลับแล้วข้าต้องไปดูแลองค์ราชาอีกองค์ราชาร่างกายไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ มันจะโดนอาคมของไอ้ขวานนิดๆหน่อยๆข้าต้องไปดูแลหน่อยละ
งั้นขอให้ท่านเนี่ยเดินกลับ ยังปลอดภัยนะท่านนะ
อ่าอ่าอ่าเจ้าเดินไป ชายแดนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอให้ท่านเนี่ยเดินกลับไปเดี๋ยวข้าก็เดินขึ้นไปเดี๋ยวข้าน่าจะเดินขึ้นไปทางนู้นนะท่าน
เออนะ เจ้าไปก็ระวังตัวดีๆ มันมีพวกสัตว์ร้าย เยอะ คนหลอกลวงเยอะ มีคนอาวุธที่ใช้อาวุธแปลกๆอาจจะมีฆาตกรที่อยู่จากบนภูเขาหลุดออกมา เจ้าก็ระวังล่ะข้าไม่สามารถไปช่วยเจ้าได้หรอกนะ
ไม่เป็นไรแล้วท่านข้าเนี่ยไม่ประมาทตัวอยู่แล้วท่าน
คนที่ข้าจะช่วยนะมีแค่องค์ราชา
แต่ว่าร่างร่างกายของท่านเนี่ยรู้สึกว่าแข็งแรงมากเลยนะท่าน
ข้าน่ะแข็งแรงปกติอยู่แล้ว ข้าเป็นคนดูแลขององค์ราชาเชียวนะ
อ๋อ
และข้าสอนวิชาให้องค์ราชาด้วย ข้าเป็นผู้ดูแลทุกอย่าง
งั้นก็ขอให้ท่านเดินกลับอย่างดีนะท่านนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ทุกคน
เจอกันเหรอ
ก็นะทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ย ท่าน องครักษ์ขององค์ราชาเนี่ยก็จะได้เดินทางกลับไปแล้วทุกคน หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องเดินทางไปที่ชายแดนกันต่อ ก็หวังว่า องครักษ์ขององค์ราชาเนี่ยจะ ได้ ทำตามสิ่งที่เขาเนี่ยต้องการไว้อย่างสำเร็จนะทุกคนนะ